ครับใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยต้นหอมครับ แล้วก็ใบมะกรูด นะครับ ปล่อยไว้สักพักให้ใบมะกรูดมันสุกสักหน่อยนะครับ นะครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำสั่งสอนในการรับชม
สวัสดีครับกับป๋ารุตChannel นะครับ วันนี้เมนูอาหาร น้ำยาขนมจีนปลาดุก ครับวัตถุดิบของเราจะใช้ จะมีเครื่องข่าตะไคร้กระชาย แล้วก็ ปลาดุก แล้วก็ตีนไก่ครับใส่ตีนไก่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ เราก็มาต้มตีนไก่ก่อนนะครับใส่ใบมะกรูดไว้ กันคาวครับ แล้วก็เทด้วย ขาไก่ ต้มไว้จนเปื่อยนะครับ แล้วเราก็มาต้ม เครื่องกันเลยนะครับ ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ ข่าตะไคร้ เทียมหอม ใบมะกรูด พริกแห้งแล้วก็ตามด้วย ปลานะครับปลาดุก ครับรอจน สุกเนื้อเปื่อยแล้วเราค่อยมาแกะเนื้อครับ น้ำก็เดือดเนื้อเริ่มจะเปื่อยครับรอสักพักครับเดี๋ยวค่อยมาตักออก ตีนไก่ก็เริ่มแล้วครับเริ่มเปื่อยครับ รอสักพักครับ พอมันเปื่อยแล้วเราก็ตักออกเลยนะครับ ตักออกเลย ลองหัวขาดนะครับเปื่อยจัดนะครับ สวยมากเลย เราก็ไปแล่เนื้อออกนะครับ ตีนไก่ก็เปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักให้เย็นแล้วค่อยใส่ แล้วเราก็เทน้ำปลาร้าใส่กระชอนไว้นะครับ ทำให้มันละลายครับ ให้เนื้อมันเปื่อยออก เราก็มาตักเครื่องออกครับ แล้วก็ไปปั่น เราก็มาเทน้ำใส่หม้อกรอง กรองลงหม้อ เพื่อเอาเศษ ทิ้งนะครับ เราก็มาแล่เนื้อปลาออก ครับ เสร็จแล้วก็ละเอียดเนี่ยเราเทใส่หม้อเลยนะครับ เราก็เทใส่หม้อเลยนะครับ ปั่นก่อน ครับ ใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยต้นหอมครับ แล้วก็ใบมะกรูด นะครับ ปล่อยไปสักพักให้ใบมะกรูดมันสุกหน่อยนะครับ นะครับ นะครับ ใส่ครับ เสร็จแล้วครับเมนู น้ำยาขนมจีน ใส่ปลาดุก น้ำยาขนมจีนปลาดุกแล้วก็ใส่ตีนไก่นะครับ ครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องป๋ารุต Channel ครับผมสวัสดีครับผม